คุณป้ารีบขนาดนี้มีอะไรหรือเปล่าคะ อ้อ จริงสิ เมื่อกี้หมอบอกว่าเธอจะออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว จริงเหรอคะ ดีจังเลยค่ะ ฮั่วซางหยวนเดี๋ยวแกพายายประกาศขาวไปส่งด้วย ให้ยายนั้นออกจากโรงพยาบาลคนเดียวคงไม่สะดวก แน่นอนครับ ฉันกลับเองได้ไม่รบกวนคุณฮั่วดีกว่าค่ะ เธอเรียกฉันว่าคุณฮั่วเหรอ ใช่ค่ะ ตอนนี้ฉันรู้สึกดีขึ้นมากแล้ว ฉันกลับบ้านเองได้ค่ะ ไม่เอานะหวานหวาน ทำไมหวานหวานต้องออกจากโรงพยาบาลคนเดียวด้วย หวานหวานจะแอบหนีไปคนเดียวใช่ไหม ไม่ได้นะผมจะอยู่กับหวานหวาน หวานหวานเป็นมามีของผม มามีแท้ๆของผม ผมจะไปกับหวานหวาน โตโตเธอรู้หมดแล้วเหรอ คุณย่าเป็นคนบอกผมครับ คุณย่าบอกว่าผมเป็นเด็กโตแล้วรู้เรื่องพวกนี้ได้แล้วครับ คุณป้า ยายประกาศขาว เรื่องของเธอกับซางหยวนไม่เกี่ยวกับโตโต เด็กคนนั้นติดเธอ ฉันคิดว่าเธอเองก็คงไม่ทิ้งเขาหรอกใช่ไหม แน่นอนค่ะ แต่ว่าตอนนี้เออหนู หวานหวานอย่าไปจากผมเลยนะ ลูกรักหม่ามี้ไม่ไปไหนหรอกนะ แค่หม่ามี้ยังมีเรื่องสำคัญต้องทำ โตโตเกิดที่ประเทศเอ็ม บางทีฉันควรจะไปตรวจสอบความจริงกับพี่หยานเฟิง ถ้าหวานหวานทำธุระสำคัญเสร็จแล้ว ลืมผมจะทำยังไงครับ เออผมกลัวจังเลยอ่ะ จะเป็นไปได้ได้ยังไง ถ้าเธอโอเค เธอจะพาโตโตไปอยู่ที่บ้านเธอสองสามวันก็ได้นะ หรือว่าเธอจะไปอยู่กับโตโตที่บ้านฉันก็ได้ บ้านฉันกว้าง ได้จริงเหรอ อืม บ้านฉันมีครบทุกอย่างถ้าเธอมา ฉันพาโตโตกลับบ้านได้จริงเหรอ เออ เธอหมายถึงเรื่องนี้เหรอ ก็นะแน่นอนเธอเป็นแม่ของโตโตนี่นา ถ้าโตโตโอเคแล้วก็ก็นะ ลูกรัก เธออยากไปอยู่ที่บ้านหมามีไหม แต่บ้านหมามีไม่กว้างใหญ่เหมือนบ้านแดดดี แน่นอนครับผม ได้อยู่กับหมามีผมก็ดีใจมากแล้วครับ งั้นไปกันเถอะ เออ หลินวันไป เธอเพิ่งจะหายดีอุ้มลูกได้ยังไง ฉันไปส่งเธอดีกว่านะ ไม่ต้องหรอกร่างกายฉันแข็งแรงดี คุณอ้วได้เบาะแสตอนที่คุณหลินคลอดลูกมาบ้างแล้วครับ ว่าไงนะ นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรในตอนนั้นการสลับตัวทารกเป็นฝีมือของนายท่านจริงๆครับ พ่อบ้านของพ่อ ซางหยวนแกอย่าเพิ่งโมโห ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ต้องตรวจสอบความจริงก่อน บางทีพ่อแกอาจจะมีเหตุผลอะไรก็ได้ อย่างเขาจะมีเหตุผลอะไรอีก เขาทำร้ายวันไปและทำร้ายโตโต ทำให้ลูกไม่มีแม่ตั้งแต่เกิด และคิดว่าตัวเองไม่เหมือนกับคนอื่น นี่ซางหยวนแกจะไปไหน มีอะไรก็คุยกับพ่อแกดีๆอย่าทะเลาะกันล่ะ คฤหาสน์สกุลอ้ว ลุงอ้วซางหยวนจะกลับมาจริงๆเหรอคะ ไม่ต้องห่วงเจ้านั่นกลับมาแน่นอน รูปถ่ายเตรียมมาแล้วใช่ไหม แน่นอนค่ะ พ่อ ซางหยวน เธอมาทำอะไร ประตูบ้านของตระกูลว่าเปิดให้เข้าได้ง่ายแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ฉันมาเยี่ยมคุณลุงน่ะ ซังหยวนนายว่าฉันแบบนี้ได้ยังไง เฮ้อ ถ้างั้นเธออยากได้ยินอะไร ในงานมั่นฉันก็พูดชัดเจนแล้ว เธอยังขายหน้าไม่พออีกเหรอ งานมั่นฉันไม่โทษนายหรอก ฉันรู้ว่านายแค่ถูกยายหลินหวันไปหลอก ยายนั่นเป็นแบบนี้มาตั้งแต่แต่ไหนแต่ไรแล้ว หลายใจและให้ท่าคนอื่นไปทั่ว เธอมีสิทธิ์พูดถึงชื่อยายนั่นด้วยเหรอ อะนายทำฉันเจ็บแล้วนะซังหยวน ซังหยวนแกทำอะไร ปล่อยมือจาก จิงเวียนะ มีอะไรก็มาเคลียร์กับฉัน หืม แต่ตัวยายนี่ผมรู้สึกสกปรกด้วยซ้ำ พูดอะไรของแก จิงเวียพูดผิดตรงไหน ยายหลินวานไปไม่ใช่ผู้หญิงที่ดี พ่อมีสิทธิ์อะไรมาตัดสินเธอ สิทธิ์ที่พ่อเปลี่ยนตัวลูกของเธอ หรือสิทธิ์ที่ทำให้โตโตกำพร้าแม่ตั้งแต่เด็ก ซังหยวนรู้เรื่องแล้วจริงๆด้วย